ลองดูเมื่อก่อนเราใช้ดอกไม้ทุบเทียนแต่เดี๋ยวนี้ทุกคนอะไรอะไรมันเปลี่ยนไปเราเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ที่แบบโอ้โหเหมือนราชวังมีไฟเขาไม่ให้คุณจุดธูปค่ะแล้วทำยังไงเราจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จริงนะทุกคนเราก็ต้องคิดค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบความงดงามเขาสร้างให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเทพเทวดาอยู่ในที่ที่งดงาม แต่เราเอาท่านไปยัดลิ้นชักเราเอาท่านไปใส่ถุงอะไรก็ไม่รู้เราท่านไปห่อไว้หรือเราเอาท่านไปทับกันไว้เพราะว่าท่านมีเยอะเกินไปวัดนี้ได้มาสามองค์ไปวัดนั้นได้มาห้าองค์ไปอีกวัดหนึ่งได้มาสิบองค์ยอิให้มาสามไปทําบุญพระป่ากระถิ่นได้มาสิบทุกคน พราะใครว่าอะไรดีบูชาเพิ่มอ่ะเขาบอกวัดหลวงพ่อเนี้ยมีแล้วนะหลวงพ่อเนี้ยมีแล้วแต่เขาบอกวัดนี้ดังกว่าวัดนี้นะโอ้มีคนไปบูชาดาราบูชามาดังมากแหกันไปแล้วองค์ที่มีอยู่แล้วเป็นไงยัดตู้ใส่ลิ้นชัก เอาไว้ในพานนอนแอ่งแมงนอนบางหดอยู่ในถุงบางเอฝุ่นบางอะไรบ้างเต็มไปหมดเอาวิ่งหาค่ะวิง่งเอาเขาบอกว่าทาเวสวุวรรณน่ะดังเม้าเลยนะที่ปักช่องดังเมาเลยนะต้องไปนะต้องไปนะปนะเดี๋ยวแม่ก็จะไปเหมือนกันนะคะแล้วไงแล้วเวสวุวรรณที่เรามีอยู่สีแดงสีเขียวสีดำสีเงินสีทองอย่างเงี้ยค่ะไม่ขังโงโอต้องหาเพิ่มใช่ไหมอย่างเงี้ยเพราะอะไร เรากําลังก้าวตามความเชื่อของใครเรากําลังไปตามอะไรเราดูอะไรล่ะเราเห็นดาราไปเราอยากไปเราเชื่อดาราเพราะอะดาราฝันอ,อาเออเสร็จแล้วมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโอ้โอ้โอเดินตามดูตาม คือความเชื่อกับความเชื่อต้องไปต้องไปต้องไป,งไปจะได้รวยโอไปค่ะไปไป,ไปบูชากลับมานะคะเอาไปไหว้รวงแรกๆก,ก็แบบโอ้ยวาอยู่องค์ที่ไปเอากลับมาใหม่ๆไวไว้ดีงามดีงาม,งามวายว้องค์สีเขียวดําขาวที่เอามีไว้นั้นก็งงงงอยู่อะองค์ใหม่มาวานึกถึงยึกถึงอีกไม่นาน,นะคะ่ะเขาบอกว่าที่ตรงนี้นะโอ้าวอ,อ,องค์พญานาคนะคะแบบว่าโอ้นะะนี่นั่น,านมากเลย ไม่นานค่ะเวสวันไปอยู่รวมกันแล้วค่ะเวสวันไปอยู่กับองค์ดําขาวแดงเหลืองอทองเงินองค์ที่เพิ่งบูชามาไปอยู่รวมกันแล้วนะคะเพราะว่าฉันจะไปบูชาพญานาเพราเอาพญานากบมาฉันก็บอกไหวพญานาควายพญานาคน,นะคะแล้วเทวสวันอยู่ไหนนอนอยู่หรือว่าตั้งอยู่บนทิ้งนะคะฉันก็ได้มาใหม่อย่างเงียค่ะมันกลายเป็นแบบว่างงงงง,งทุกคนงง มันงงในงงของตัวเองอ่ะแล้วยังไงสรุปแล้วกูรวยจากอะไรวะสรุปแล้วองไหนช่วยกูวะเฮ้ยกูว่าองคแดงที่กูได้มาตอนแรกช่วยกูแน่ๆเลยูย้หรือว่าโอ้ยต้องเป็นองค์ดําแน่นอนเลยเพราะองค์ดาเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆอหรือจะเป็นองค์พญานาคนะพอได้พญานาคมาแล้วเนี่ยทีมงานเปิดบินล้วนๆเลยพญานาคชัวร์เอ้ยไม่ได้สิเป็นพยันแน่นอนเลยพอพยันมานะ ลูกทีมเป็นดีลเลอร์ CEO ฉันเป็นซูเปอร์ซีโอพยันชัวเลยพยันชั่วเลย,ย,เลยอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เรากําลังหาเหตุผลให้กับสิ่งสิ่งนี้มันทําให้เราอะค่ะแน่นอนเราเชื่อไปหมดนั่นแหละแต่พลังงานของเราอะค่ะมันไม่ได้เป็นแบบเดิมอะคุณอันนี้เราพูดตามความเป็นจริงนะคะเวลาแสดงว่าทุกอย่างคือวัตถุ แต่เรามีความเชื่อเราจึงไปได้มาบูชามามาเรื่อยๆ,ๆเรื่อยๆพอหมดความเชื่อเราก็เชื่ออย่างอื่นเราก็ได้อย่างอื่นมาเรื่อยๆแล้วเราก็เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นทุกคนลองมองตามความเป็นจริงที่ครูพามองก่อนนะคะนะคะเห็นภาพด้วยค่ะใช่ไหมชัดเจนนะคะคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเราต้องมองทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้วเราจะรู้เลยว่าบางครั้งเราอ่ะ ทำโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาเพราะทุกคนถ้าคุณเชื่อว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณเชื่อว่าท่านาาาน่ะมาช่วยคุณโอ้ด้วยคุณจะไม่ทําแบบนี้ถูกต้องไหมคุณจะไม่ทําแบบนี้แน่นอนจะไม่มีองค์ไหนที่ได้อยู่หน้าอยู่หลังจะไม่มีองค์ไหนที่ได้เก็บใส่ลิ้นชักทุกองค์จะต้องยืนเด่นเป็นสง่าไม่เบียดกันคือมันมันเป็นพลังทางใจเพราะฉะนั้นเราอาจจะทําผิดโดยเราไม่รู้ตัวหรือเราอาจจะ เออว่าพอครูพูดนึกได้จริงด้วยเว้ยกูทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนั่นแสดงว่าอ่าพอครูพูดเออว่าเฮ้ยกูว่ากูาจริงด้วยเราจะทํายังไงหล่ะทีนี้ทุกคนเราต้องขอขามากรรมถูกต้องไหมทําไมครูสวดบทขอขามากรรมทุกวัน